สวัสดีค่ะทุกคน ครั้งแรกนะคะกับการมาเที่ยวภูเก็ต ครั้งแรกในชีวิตของลีนะ วันนี้ลีพาเพื่อนๆมา room tour นะคะ โรงแรมที่ลีพักที่ภูเก็ตนะ แล้วก็ ดีใจค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกในชีวิตที่ลีได้มาภูเก็ต ตอนนี้นั่งดู นักท่องเที่ยวนะคะเขานอนอาบแดดอยู่ด้านหน้าระเบียงหลังห้องเนาะ เป็นโรงแรมที่สวยนะคะ เราเลือกจองโรงแรมนี้ เมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วนะคะ ตอนที่อยู่ที่นอร์เวย์เราเลือกโรงแรมนี้เพราะว่าที่เลือกโรงแรมนี้เพราะว่าจริงๆแล้วลีไม่รู้จักภูเก็ตเลยไม่เคยมาแฟนก็ไม่เคยมาก่อน ก็เลยถามเพื่อนร่วมงานนะคะ หัวหน้างาน เขาเป็นคนนอร์เวย์เขาเคยมาเที่ยวที่ภูเก็ตบ่อย แล้วเขาก็จะมาพักโรงแรมนี้ แถวแถวหาดนี้นะคะ หาดที่ลีพักก็คือชื่อว่าหาดบางเทา โรงแรมที่ลีพักก็คือซันวิง บางเทาบีชนะ เป็นโรงแรม ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาแบบครอบครัว ครอบครัวแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ชาวต่างชาตินะคะที่มา กว้างขวางนะคะ ห้องกว้างขวางแล้วก็ ราคาเนี่ย เดี๋ยวลีจะบอกท้ายคลิปว่าราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลีจะมาโชว์นะคะ room tour นะ ก็อาจจะรกๆนิดนึงเพราะว่าลีเข้าพักเมื่อวานเย็นนี้ก็จะเอาของรื้อของจากกระเป๋า ก็จะดูรกๆนิดนึง เดี๋ยวลีจะให้ดูค่ะว่าห้องน่าอยู่ขนาดไหนกว้างขวางขนาดไหนแล้ว ราคาเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวไปชมด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะลีเปิดห้องเข้ามาแล้วก็จะ เป็นลักษณะนี้นะ เข้ามาก็ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นซิงค์เป็นห้องครัวเล็กๆค่ะ ห้องครัวเล็กๆ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ <coughs> เครื่องครัวให้นะคะ แล้วก็กาแฟที่ชงกาแฟแล้วก็เนี่ยค่ะแก้ว ขออภัยค่ะคันคออีกแล้ว นะแล้วก็ จะเป็น ไมโครเวฟนะคะแล้วก็เครื่องปิ้งขนมปังมีตู้เย็นใหญ่เลยล่ะนะตู้เย็นใหญ่เลยแล้วก็ซ้ายมือนะคะก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็เป็นแบบ ห้องน้ำทั่วๆไปนะคะมาตรฐานก็จะรกๆแบบนี้เพราะว่ารีรื้อของจัดของเรียบร้อยนะ แล้วก็ห้องอาบน้ำ นะคะห้องอาบน้ำค่ะเดี๋ยวเดินต่อเลย ก็ตรงนี้ก็จะมี กระจกเล็กๆให้นะคะไว้ส่อง เวลาออกไปไหนแต่งตัวแล้วก็เซฟนะปกติโรงแรมก็จะมีทั่วๆไปให้แล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะแฟนลีก็ ของเรียบร้อย นะห้องจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวนะคะไปตรงนี้ นี่ค่ะเข้ามาปุ๊บเขาก็จะมี ของฟรีให้นะคะตรงนี้ ผลไม้นะคะ แล้วก็มีลิ้นชักพวกวางเสื้อผ้าให้ นะแล้วก็ เตียงนะคะ เตียง king size ค่ะ แล้วก็จะมีชั้นวางกระโปรงกระเป๋า แล้วก็ตรงนี้ยาวเลยค่ะ นะคะหน้าทีวี โต๊ะทำงานนะคะโต๊ะทำงาน มีให้แล้วก็มีโซฟานะคะโซฟา ก็เตียงเนาะ ที่สำคัญก็คือออกไประเบียงค่ะ นี่ค่ะ เป็นระเบียง ก็จะมีเสียงเจี๊ยวจ้าวนะ ก็ออกไป นะลีไม่ออกไปนะเพราะว่า คนเขา อาบแดดอยู่ ส่วนข้างหลังนู้นนะคะก็ลงหาดไปเลยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็เดินลงหาดไปเลย ส่วนด้านนู้นก็เป็นร้านอาหารแล้วก็ breakfast ก็คืออาหารเช้าเราทานกันที่นู่นเนาะ ก็จะมีสระน้ำนะคะหลายระดับสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ เดี๋ยวลีจะให้ดูภาพด้านนอกคร่าวๆอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่ค่ะดูจากหลัง ระเบียงอีกด้านหนึ่ง ก็โอเคค่ะห้อง สบายสบายเย็นสบายแอร์เย็นสบายค่ะ ก็เป็นห้องทั่วๆไปเนาะโรงแรมทั่วๆไป ราคาของห้องเนี่ยก็แล้วแต่ขนาดแล้วก็ area ที่เราเลือกนะคะลีเลือกห้องที่อยู่ติดกับชายหาดแล้วก็สระว่ายน้ำก็คืออยู่ชั้นล่างเดินออกไปที่สระว่ายน้ำเลยก็ประมาณ 7,000 นะคะ 7,000 บาทต่อคืนรวมอาหารเช้าด้วยราคาก็จะอยู่ขึ้นขึ้นลงลงตาม ช่วงเทศกาลด้วยเสาร์อาทิตย์ด้วยวันธรรมดาด้วย แต่ตอนที่ลีจองเนี่ยประมาณ 3 เดือนที่แล้วก็อยู่ราคาประมาณนี้นะคะเป็นเพราะว่าช่วงนักท่องเที่ยวด้วยช่วงนี้นะคะเพราะนักท่องเที่ยวเขาหนีหนาวมาเที่ยวที่นี่ราคามันก็จะ up ขึ้นหน่อยนะก็คุ้มราคาค่ะ แล้วก็เดินออกไปข้างนอกก็จะมีร้านมินิมาร์ทมีร้านขายของผลไม้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะคะ ใครที่อยากได้หาดที่สงบเงียบนะคะ ที่ภูเก็ตถ้าใครที่ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย แล้วก็ เสียงดังรบกวนหรือผู้คนพลุกพล่านนักท่องเที่ยวเยอะอะไรเงี้ยให้มาแถวฝั่งตะวันตกนะคะของภูเก็ต ก็คือแถวหาดบางเทานะคะ ก็จะเงียบหน่อยสงบหน่อยไม่ค่อยวุ่นวายสักเท่าไหร่นะ ก็พนักงานก็น่ารักนะคะอัธยาศัยดีทุกคนแล้วก็เป็นกันเองนะ แล้วก็โรงแรมก็สะอาดก็ใครที่อยากมาเที่ยวมาภูเก็ตนะคะ อยากได้สถานที่ที่เงียบๆสงบนะคะ ให้มาที่โรงแรมนี้นะคะลีแนะนำนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมเหมือนเดิมเพื่อนใหม่กดติดตามให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะ